ยาวแห้งบั้งไฟ
จริงนึงเลย
เป็นบั้งไฟเล่าแวบนะครับ มันก็เลยบ่สมบูรณ์นะครับ เล่ามันแวบนะครับพี่น้อง
ถิ่มลงเลย
240ผ่านไปเกิดหายไปแล้ว
หายไปแล้วบ่ได้
หายไปสองเลยเป็นลง
ร่องคัก
นี่300นี่
300
ประมาณ300
เป็นรองนะครับ นี่บั้งไฟลงเดือดะเดือดะนะครับโพเจริญ มัดเด็ดมัดใหญ่นะครับ
กับผลยา
พระเอกในสนามมือนี้นะครับ
ทำคะแนนได้หลาย เป้าหมายคือเลข400ขออนุญาตนะครับ
เชิญ
5
รับประทาน
4 3 2 ไป
ล่มนะครับ ออกตัวจังหวะเรียก
การเดินทางถือว่าดีมากทิศทางดี หมุนออกจากปล่อง มาในสมัยโปรดติดตาม แต่งตัวเร็ว รวดเร็วทันใจ
เอาดันนะครับ ดัน ดัน
เบิ่งกันเบิ่งกัน โอ้ยองศาพ่อเนาะพ่อเลย ราคา70ก็โจข้อสูงนิดนึง
เอาข้อโอ้
แต่บ่สูง
สมบูรณ์ป่ะ สมบูรณ์ป่ะ สมบูรณ์ป่ะ
ยังเขาดันนะครับ ยังเขาดันอยู่ครับ
ใจปลายหางเป็นเงินตัวฟ้า
ยังดันอยู่ครับจังหวะนี้
โอ้ตัวใหญ่แฮงว่ะ รุ่นแล้วเกิน
กำลัง 85
สมบูรณ์อยู่เนาะ
สมบูรณ์อยู่ครับแสงไฟใส่หัวจ่วงแน่จังหน่อยนะครับ แล้วองศาในการวางหางบนบันไดนะครับ พี่น้อง ไฟอยากย่อยมาวางแน่นะครับ
110 วิผ่านไป
110 วิผ่านไป รุ่นเบาสถานเดียว
โอ้ยบ่อยู่บ่นอ ห้ามสูงเนาะ
ครับลุ้นไปนะลุ้นไปทาง48นี่
ไฟอยากก้าวเง่าอยู่แน่
น้ำหนักท่าน
ก้าวเง่าแน่นะครับ
น้ำหนักเด้อ
ใส่หัวจ้วงเง่านะครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็เริ่มเลย40จากกันมาอีก200จังสิได้เกิน
ไฟเอาหัวจ้วงนะครับนี่ จังหวะนี้นะครับ
กับพี่น้อง แฟนพันเตียพี่น้อง รุ่นเกิดเด้อเด้อรุ่นเกิดนะครับ
เกือบ แต่เกือบได้รุ่นเกือบที่10ได้รุ่นอยู่แต่หาที่
แม่ครับเป็นไฟจ้วงแห้งครับจ้วงเง่า
จ้วงแห้งบ่
จ้วงเง่านะครับนี่ตักจังหวะตักนี่เง่านี่
เป็นไฟจ้วง
หนักหนักหนัก
นี่ จ้วงวืบมากวืบแต่ละเทื่อ
หนักเลย
กับเป็นลูกซิวันเวิร์นนั่นแหละเด้อซิวันวันนะครับ แต่ภาษาของไม่น้อยนี่ผมบอกว่าเก๋หลอกจอกนะครับ
โอ้ต่ำๆเอง บ่สูง
บ่สูงอยู่
ร้อยได้อยู่100นี่
เก๋หลอกจอก
ได้อยู่100
ก้าวเง่า
200ผ่านไป
200ผ่านไป
140
สิได้อยู่บ่
โอ้ยเป็นรองนะครับ
บ่ได้ดอก
เป็นรอง
ได้อีกร้อยนึง
บอกพี่
บ่ได้
นะครับ
บ่ได้
เป็นรองธรรมดา
มันจ้วงนะผมไฟ
แมนครับไฟก้าวเง่านะครับ
ทำแบบนี้
นี่ฮอดนี่แล้วไฟนี่
220ผ่านไป
โอ้บ่ได้ดอก
บ่ถึงสันบ่ความเหล็ก35ดอก
ตอนนี้ สามใกล้แม่น้ำชี
ไฟก้าวเง่า
315นี่ก้าวยาวแห้งบ่ไฟ
จริงนึงเลย
เป็นไฟเล่าแวบนะครับมันก็เลยบ่สมบูรณ์นะครับ เล่ามันแวบนะครับพี่น้อง
ถิ่มลงเลย
240ผ่านไปเกิดหายไปแล้ว
หายไปแล้วบ่ได้
หายไปสองเลยนะครับเป็นรอง
ร่องคัก
ได้300นี่ ประมาณ300
เป็นรองนะครับ นี่หมองไฟลงเดือดะเดือดะนะครับ เล่าแวบน่าจะเล่าแวบเนาะ นี่ครับ
เป็นรองนะครับ
เสด็จไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วพี่น้องเลย
เลข310ฮอดบอล ครับเห็นแบบไหนก็แบบนั้นพอเด๋พอเชี่ยวไปเนี่ยกับผู้เล่นลง ผู้เล่นคืนกับอาศัยฟังกรรมการเห็นแบบไหนก็แบบนั้น90ผ่านไป
90ผ่านไป
พอผ่านก็คือพอผ่าน เรามาต่อไปคืออย่างไร อย่างทำเวลา ตามลงมา เป็น305
305คะแนนนะครับ โอ้จะเลื่อนนะครับ